นักกีฬาและกองเชียร์ทุกท่าน ตลอดระยะเวลา สองวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่นักกีฬาและนักกีฬาได้ทำการแข่งขัน กีฬาภายในระหว่างสีของโรงเรียนวชิรปราการ วิทยาคม มีผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจ และได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีของทุกคณะสีทั้งนักเรียนครูอาจารย์ ผมขอแสดงความยินดีต่อนักกีฬาที่รับรางวัลในการแข่งขันในครั้งนี้ แสดงว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสามารถ และขอให้พัฒนาฝีมือ ในการเล่นกีฬาที่ตนเองถนัดเก่งและชำนาญขึ้น จนประสบผลความสำเร็จสำหรับผู้ที่ยังไม่รับรางวัลในครั้งนี้ ก็ขอให้พยายามฝึกฝนต่อไปเพื่อจะประสบผลความสำเร็จ ในโอกาสนี้ในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอน ฝ่ายกองเชียร์ผมได้เห็นความสามัคคีความคิดสร้างสรรค์และเชียร์กีฬาอย่างสนุกสนาน อยู่ในระเบียบวินัย จนขอชมเชยมาณบัดนี้ หวังว่าการแข่งขันกีฬาสีลูกพญาเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม จะสร้างให้ลูกพญาวชิรปราการทุกคน เป็นนักกีฬาที่ดี เป็นผู้ชมกีฬาที่มีมารยาทปลูกสร้างความสามัคคี และสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม สมกับคำขวัญของการแข่งขันลูกพญาเกมที่ว่า กีฬาแห่งสุขภาพ ความมีน้ำใจและมิตรไมตรี ผมขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขัน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ผมขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ ขณะนี้ได้อันได้อันเวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดการแข่งขัน กีฬาคณะสีลูกพญาเกม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเรียนวชิรปราการพิทยาคม ณ บัดนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ให้คณะสีทุกสียืนขึ้นครับยืนขึ้นครับ